ผมพาทุกท่านมาดู สูตรท่อเสียมาจากร้านไพบูลย์นะครับ ก็ขอแบ่งปันสูตรให้ทุกท่านที่ไม่มีงบซื้อนะครับ อันนี้จากร้าน ไพบูลย์ท่อเสียนะครับ ผมก็ได้สั่งท่อมาจากท่านนะครับ ก็ ติดต่อท่านโดยตรงก็นี่ครับตามเลขโทรศัพท์นะครับ อันนี้เป็นปลาย อะไรปลายไม่ใช่ฟ้าลั่นนะครับ ผมลืมชื่อแล้ว แต่สูตรของเขาจะมาแบบนี้ครับ ขนาดท่อก็หน้า5นะครับ ท่อพักหน้า5แล้วก็ปลายชุบเลสมาก็ประมาณ60 เซนนะครับ แล้วก็มา บานตรงนี้ครับ บานส่วนนี้ครับ ทำให้เสียงแตกปัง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 เหมือน มันจะลั่นครับ แต่มันเป็น คล้ายๆกึ่งพักเงียบกึ่งดังนะครับกึ่งพักเงียบกึ่งดัง แต่ผมเองก็เอามาใช้งานแล้วแต่เสียงมันยังไม่ค่อยดังเท่ากับ สไตล์ที่ตัวเองชอบนะครับ ก็เลยดัดแปลงนิดหน่อยครับ ดัดแปลงนิดหน่อยก็คือว่าผมต้อง ตอนนี้ครับ จากเดิมเข้ามาก็ประมาณ1 นิ้วครับ1 นิ้วครึ่ง แต่นี้ก็ผมเอามาแปลงตัวนี้ครับ แปลงเป็นท่อให้มันใหญ่กว่าข้อเครื่องนะครับ ข้อเครื่องมาประมาณ1 นิ้วครึ่งนะครับนี่ นะครับ อันนี้ข้อของจากร้านนะครับ ผมก็เลยตัด ออกไปครับมือฝั่งนี้ครับขาวๆตัดให้มันบานให้มันไล่มานี้นิ้วครึ่งแล้วก็ ต่อ ปลายเลส นี่นะครับ ประมาณเกือบ2 นิ้วนะครับ แต่ไม่ถึง2 นิ้วนะครับ ผมก็หาท่อตามเศษเหล็กที่ผมหาซื้อของเก่านะครับ ยาวประมาณ1 เมตรนะครับ หรือประมาณ90 เซนนะครับ ก็เอามาเชื่อมต่อ นี่ครับ ทำให้เสียงมันออกมาตึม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 มาอีกรอบหนึ่งแล้วก็ ตรงปลายท่อพักนี่ก็ ขนาดกว้างก็ ประมาณ 6-7 นิ้วนะครับ ผมก็เจาะ ทะลวงไส้เจาะตัวนี้ออกนะครับ เจาะออกแล้วก็ ข้างในก็มันจะเป็นไส้ที่เขาเจาะกรองเสียงนะครับ ไม่ให้มันออกมาแรง ผมก็เลยทะลวงออกนะครับ คือทุกอย่างในโล่ง คือข้างในนี้โล่งหมดเลยนะครับแล้วก็มาใหญ่ตรงปลายนี่ พักมาใหญ่ตรงนี้แล้วก็มาปล่อยเสียงมาไล่มา เสียงมันจะดังแบบ คล้ายๆสไตล์รถอีแตนมาจากโคราชนะครับ เสียงที่มันดังๆเขาก้องๆมานะครับ คือถ้าเป็นท่อพักแบบนี้ก็เอาไส้ออกนะครับไส้ในออก แล้วก็ปลายนี้ก็ประมาณ3 นิ้วนะครับปลายบาน3 นิ้ว ก็ถือว่าเสียงดังใช้ได้ครับไม่ต้องแต่งเติมอะไรมากมาย นะครับ ท่านคงจะเข้าใจนะครับถ้าอยากได้เสียงแบบ ที่มันแปลกจากร้านนิดหน่อยก็ ดัดแปลงได้นะครับเขาไม่ว่าอะไรนะครับเขาคงไม่ว่าอะไร ชุดนี้ผมสั่งซื้อมา ชุดหนึ่งก็ 1,560 บาทนะครับ สั่งมาจากชัยภูมินะครับ เสียงมันออกไม่ค่อยแรงก็เลย ดัดแปลงเพิ่มเติมเพราะว่า คนไทยก็ชอบดัดแปลงเพิ่มเติมอยู่แล้ว ก็เลยเป็นสไตล์แบบนี้แล้วครับ สไตล์ที่ว่าเด็กไทยชอบต่อเติมนะครับ เพื่อให้มันไพเราะเสนาะหู รถอีแตนนะครับถ้าเสียงไม่ดีไม่ไพเราะก็มันขับไปก็ไม่ชอบใจนะครับก็ใจไม่รักแต่ถ้าเสียงมันดีๆก็ เสียงท่อออกแบบปลายปลายฟาลั่นหน่อยก็โอเค ครับเดี๋ยวมาฟังเสียง มาฟังคลิปเสียงท่อรถอีแตนกันได้นะครับ